โ oh, อ้ไฮไปรุ่นอ่าแล้วเราก็ก่อนจะไปดูคลิมนะอย่าลืมกดไลค์ใช่กดไลค์ด้วยนะแล้วกดสับสาขาและกดกดระดิ่งพื่จะได้รับชมก่อดไข่นะครับไปแล้โอเคมาและวันนี้ผมจะมาเอ่อมาเล่นคพ่เซตทอรเวอร์ด e นะครับโอเควันนี้ผมก็จะไปกันแล้วนะอ เขาเลยาวเอร์ดีฟนนะถ้าแบบใครอยากให้ตัวเออจะเล่นแค่อา้าวเอาเพื่อนมาอ่ะวันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนเลยนะเออแล้วผมก็จะเอาตัวดีเจนเนี่ยไปลงตัวเดียวนะพลังของผมคือต้องผ่านเมฟมาสี่ไม่ได้ถ้าไม่ผ่านนี่ผมให้ทุกคนเนี่ย <c oughs> ดัมใต้คอมเมนต์เลย <c oughs> เอยผมพูดเล่นนะจะทำจริงนะครับทุเออโอเคเนี่ยเราก็เข้ามาใน แมปแล้วนะคะรับจีนี้ก็จะสั้นหน่อยนะแค่สิบหกนาทีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างใช่ไม่ค่อยว่างนาจีผมก็เริ่มหายแล้วแหละแต่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะบอกเลยไปอ่อนเล้ว่ะทุกคนอาการวันยี่ชิบหายเลยโอเคเนี่ยจังหวะนี้ผมก็ต้องไห้นี่ไปก่อนนะรอไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ต้องรอไอตัวเนี้ยเจ็ดร้อยเนี่ยแล้วผมไม่มีตัวความตังค์ด้วยนะเอามาลงตัวเดียวหน่อยกับเพื่อนนราเนี่ยเพื่อไหวโอเคว่าผมไม่ไหวนะฮะถ้าไหวทุกคนโอเคโอเคโอเคทุกคนมันมันไม่ถ่ายแล้วอ่ะมันประาณหน่งสองร้อยประมาณปมาณร้อยหาสิบจมิตแด่มันแต่มันแดมัน ว้าทุกคนบอกว่าบ้านแตกแน่เลยโดยเฉพาะโมอแล้วมันมอนชัต่อไปแล้วมันเก่งกว่าเดิมได้ไงเฮ้ยรถจะประมาณเฮ้ยเอาลง300เลยนะเนี่ยที่รถ <Zoom>. ไปเนี่ยโร้โหเสียวมากเลยนะผมว่าผมน่าจะไม่รอดแล้วนะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละใช่ Management. ไม่ได้ ดี๋ยวมเออแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังเลยนะใครอยากฟังเพลงอีกรึเปล่าะเนี่ยวันนี้เอยางฟังเพลงอะไรดีตอนนี้พี่มาดูที่ปูอะมาฟังเพลงยังรึเปล่าอ่ะต้องฟังเพลงของมันดีฟังเพลงอะไรดีอาฟังเพลงอะไรดี เหลวาละคนตอนนี้ก็อยู่ถึงไหนแล้วเนี่ยเอ,อ้าผมวางแล้วนะกับเพื่อนผมก็วางแล้วอันนี้ผมก็จะงน,น,น,ออน,นะครับเฮ้ยไม่ใช่เออบบนึงนะครับเดี้ยวผมหาเออนึ่งทางกันยาวๆเลยเด้อ 난 아무 말도 할 수가 없었지 처음에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 물론 널 야야야야 I'm I don't know. Attractive lips. me my heart. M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 y heart. Beautiful girl can't you see 다들 너를 질투해 걱정마 girl can't you see 내 눈엔 늘 완벽해 you 널 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지가 않아 너의 건가 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give up uh, I don't give up uh. 너의 주변이내게난 항상 I don't give up uh. 절대 평하지 않아 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 거란 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a, I don't give a, I don't give a on. Won't you call me when you 못나노 hey, 내말도못 절대 평가하지 않아 거울 안에 너보다 거울 밖에 사람 내가 어때같은 질문하면 항상 난남기봐 Girl, when I'm with you She's luminous and so bright like a star in the skyline She got the looks, the good Oh boy, I need her so bad in my life Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh Shawty, where you go? Don't need no luggage, na-na-na-na Don't need no stress, got na-na-na-na Just me and you, sun's sun's girl Shawty, I'll be there you We'll be like falling and crying With we'll everybody else in the midst it's the world, girl You'll be my B, I'll be your J, yeah We'll be so dangerous alone, so girl Shawty, where you wanna go, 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 go? London, me out, oh go. Shawty, where you go? Don't need no light, there's not nothing left Don't need no stress, i I'm not nothing down Just being in the saison, saison I want nobody but you, come I want nobody but you, come ทุกคนโอ้ผมเพรยวเพรียวจะเล่นตุ้ยมาโอ้ผมคิดว่าผมจะไปติดงานข้าิดได้เลยไม่ถือนะฮ โอ้ทุกคนแค่นี้แหละอืมก็จอบใต้คอมเมนต์มาเลยมมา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  <c oughs> <c oughs> โอเคทุกคนบวกับเพื่อนจะมายีีจะมายพีหน้าแล้วกันนะส่วนอะไรที่ทิพ์ EP สองกับ a n น m เมดีฟิเดอร์ EP ที่เจ็ดเนี่ยอืมจะมาพรุ่งนี้นะครับทุกคนอะบา,บาย,นะบ,ายบายนะบายบายไปแล้วนะ